โอคารุนหรือทาคาคุระเคนเป็นพระเอกของเรื่องที่มี character เป็นเด็กเนิร์ดที่สนใจในเรื่องของมนุษย์ต่างดาว ยู เอฟ โอ หรือที่เรียกว่า ยู เอ พี นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นคนที่เสพทฤษฎีสมคบคิดจนเข้าเส้นจนไม่มีใครเนี่ยคุยกับเขาเลยเพราะมองว่าไอ้นี่มันเป็นพวกเนิร์ดเกินไปแต่ในปัจจุบันโอคารุนหรือทาคาคุระเคนนะครับพ่อหนุ่มเนิร์ดแว่นของเราเนี่ยมีสาวสวยถึงสี่คนมาหลงรักนะครับอะไรทำให้สาวทั้งสี่คนนี้หลงรักลึกลับคุงของเราเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูกันนะครับและใครคือไวฟุตัวจริงกันแน่ก็คนแรกครับคืออายาเซะโมโมะนะครับผมซึ่งก็เป็นตัวละครที่เจอกับโอคารุนครั้งแรกเนี่ยก็คือแค่สงสารโอคารุนนะครับที่โดนเพื่อนในห้องแกล้งก็เลยเข้าไปช่วยเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่ได้คิดอะไรนะครับแต่ทว่าหลังจากที่พวกเขาได้รู้จักกันมากขึ้นนะรู้ว่าเออผีมีจริงนะมนุษย์ต่างดาวมีจริงทั้งคู่ก็เริ่มมีความสนิทชิดเชื้อกันมากขึ้นนะครับแล้วก็บวกกับโอคารุนมีชื่อจริงว่าทาคาคุระเคนซึ่งมันเป็นชื่อของนักแสดงที่โมโมะเธอชอบมากๆนี่เลยเป็นเหมือนพรหมลิขิตสำหรับโมโมะนะครับที่ส่งชายที่ชื่อเดียวกันกับคนที่เธอชื่นชอบมากๆมาซึ่งอาจกล่าวได้ว่าโมโมะอาจจะตกหลุมรักโอคารุนตั้งแต่ตอนที่รู้ชื่อของโอคารุนว่าคือทาคาคุระเคนแล้วก็ว่าได้แต่ในช่วงแรกเนี่ยทั้งคู่ก็ยังไม่ได้แบบว่ามีความสัมพันธ์ที่มันใกล้ชิดอะไรกันขนาดนั้นนะครับก็แค่โดนตัวแตะตัวกันแล้วก็รู้สึกแบบเอ้ยขนลุกนิดหน่อยมองตากันปิ๊งปิ๊งเริ่มมีความรู้สึกแอบชอบแต่ไม่กล้าบอกกันอะไรประมาณนี้แต่ทว่าในปัจจุบันถ้าเกิดว่าใครได้ตามมังงะเนี่ยก็น่าจะทราบกันดีนะครับว่าทั้งคู่เนี่ยได้สารภาพรักกันไปแล้วนะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้สารภาพแบบเป็นทางการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่คือทั้งคู่เนี่ยเข้าใจตรงกันแล้วว่าต่างคนต่างชอบซึ่งก็เริ่มจากในมังงะตอน เก้าสิบหก นะครับในตอนนั้นโมโมะได้ทำกับข้าวไว้ให้กับโอคารุนนะครับเผื่อโอคารุนเนี่ยตื่นขึ้นจากอาการบาดเจ็บจะได้กินข้าวเลยแล้วโมโมะเนี่ยก็ได้เขียนกระดาษเล็กๆไว้นะครับในกระดาษเนี่ยโมโมะเขียนว่าชอบที่สุดเลยก็คือเป็นการสารภาพรักนั่นแหละแต่ทว่าโอคารุนเนี่ยก็ทำเป็นไม่เห็นกระดาษใบนี้นะครับโมโมะถามว่าเห็นหรือยังโอคารุนก็ไม่ได้ตอบอะไรจนถึงภาคหีบต้องสาปโอคารุนก็ยอมรับนะครับว่าเขาเห็นกระดาษใบนั้นแล้วแล้วก็สารภาพไปนะครับว่าเขาชอบที่สุดเลยโมโมะก็บอกชอบเหมือนกันก็คือทั้งคู่เนี่ยสารภาพรักกันแล้วนั่นเองแต่ก็ยังไม่ได้สารภาพกันอย่างเป็นทางการโมโมะบอกว่าไว้พวกเราออกจากหีบต้องสาปได้แล้วโอคารุนเนี่ยค่อยมาสารภาพเธออย่างเป็นทางการซึ่งหลังจากที่ออกจากหีบต้องสาปได้แล้วโอคารุนเนี่ยก็เตรียมตัวและกำลังจะสารภาพรักโมโมะอย่างเป็นทางการแต่โมโมะเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนตอนนี้เธอเป็นคนตัวจิ๋วนะครับเพราะว่าหลังจากที่โมโมะออกมาจากหีบต้องสาปโมโมะได้กลายเป็นคนตัวจิ๋วโมโมะเลยบอกว่าไว้ให้แก้คำสาปคนตัวจิ๋วให้เธอกลับมาเป็นคนเดิมก่อนค่อยสารภาพรักกันอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งดังนั้นในปัจจุบันทั้งคู่เนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นแฟนกันอย่างเป็นทางการนะครับแต่เข้าใจตรงกันว่าต่างคนต่างชอบและถ้าเกิดเรื่องราวทั้งหมดมันจบลงเมื่อไหร่โอคารุนก็จะมาสารภาพรักโมโมะอย่างเป็นทางการนั่นเองคนต่อมาครับชิราโทชิไอ ระซึ่งไอระเนี่ยเป็นสาวฮอตประจำโรงเรียนนะครับผมที่มีหนุ่มๆทั้งโรงเรียนชื่นชอบเธอเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นสาวสวยแล้วก็บริหารเสน่ห์ของตัวเองให้กับพวกผู้ชายมาหลงไหลนะครับซึ่งเป็นความตั้งใจของเธอเป็นเหมือนแบบความสุขเล็กๆเธอบอกว่ามันเป็นเหมือนการทำบุญการที่เธอเนี่ยบริหารเสน่ห์ของตัวเองทำให้ผู้ชายมาหลงรักยิ่งเป็นพวกผู้ชายที่เป็นซิมอะไรพวกเนี้ยเธอคิดว่ามันยิ่งเป็นการทำบุญนะครับทำให้พวกผู้ชายพวกนี้ที่ไม่มีใครเอาเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยอย่างน้อยก็มีสาวสวยมองพวกเขาอยู่ดังนั้นเธอก็มักจะชอบเล่นกับจิตใจผู้ชายนะครับโดยเฉพาะผู้ชายที่ดูเหมือนจะไม่มีคนชื่นชอบเธอเนี่ยได้รู้จักกับโอคารุนครั้งแรกก็คือเธอได้ไปแกล้งโอคารุนนะครับไปเดินชนแล้วก็เข้าไปพูดคุยดีๆทำให้โอคารุนถึงกับรู้สึกเขินเลยที่มีสาวสวยประจำโรงเรียนเข้ามาคุยด้วยซึ่งในตอนแรกไอระก็มองโอคารุนเหมือนกับผู้ชายทุกคนที่เธอบริหารเสน่ห์ให้นะครับว่าเออไอตาแว่นคนเนี้ยมันไม่มีใครเอาหรอกเข้าไปคุยกับมันหน่อยดีกว่าแต่ว่าหลังจากที่ไอระเนี่ยครับได้ไปเก็บไข่ของโอคารุนมาหรือว่าบอลทองคำแล้วก็มีพลงพลังสามารถมองเห็นผีได้นะครับผมเจอผีผาดโผนผมสลวยจับตัวไปและได้โอคารุนกับโมโมะช่วยออกมาได้หลังจากนั้นไอระก็เริ่มตกหลุมรักโอคารุนเฉยเลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่มีการบอกอย่างชัดเจนว่าอะไรทำให้ไอระหลงเสน่ห์โอคารุนแล้วก็มาสารภาพรักกับโอคารุนซึ่งผมคาดว่าสิ่งที่ทำให้ไอระตกหลุมรักโอคารุนเนี่ยอาจจะเป็นเพราะโอคารุนกลายร่างเป็นร่างปีศาจได้แล้วไอระเนี่ยเธอจะเป็นผู้หญิงที่มีความเบียวเบียวหน่อยว่าเธอเนี่ยเป็นผู้ถูกเลือกจากอะไรสักอย่างหนึ่งให้เธอมาปกป้องโลกใบนี้แล้วโอคารุนเนี่ยก็กลายเป็นปีศาจการที่เธอที่เป็นผู้ผดุงความยุติธรรมจะมาตกหลุมรักกับปีศาจอย่างโอคารุนมันจะเป็น feel แบบผู้ผดุงความยุติธรรมตกหลุมรักนายตัวร้ายอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยทำให้ไอระเนี่ยชอบโอคารุนขึ้นมาแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าโอคารุนเป็นคนช่วยไอระจากผีผาดโผนด้วยหลังจากนั้นไอระก็เลยมาสารภาพรักกับโอคารุนแบบตรงๆเลยคือไอระจะไม่เหมือนโมโมะนะครับไอระจะเป็นคนที่คิดอะไรก็พูดออกมาเลยว่าเป็นแฟนกันไหมเนี่ยฉันจะมาสารภาพรักนายแล้วถึงแม้ว่าไอระจะเป็นคนที่ฮอตในโรงเรียนมากๆมีหนุ่มผู้ชายมาจีบเยอะแยะแล้วก็ชอบเล่นกับจิตใจผู้ชายแต่จริงๆแล้วไอระเป็นคนที่ไม่เก่งเรื่องความรักนะครับเธอเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับความรักเนี่ยจากหนังสือโป๊ของพ่อเธอมันก็เลยทำให้เธอเนี่ยมีความเด๋อๆในการแบบเออมาสารภาพรักว่าเออต้องจูบก่อนแล้วก็สารภาพรักกับโอคารุนจากนั้นผู้ชายเนี่ยต้องมีหน้าที่ในการตอบรับคำสารภาพรักของเธอซึ่งถึงแม้โอคารุนจะปฏิเสธไปหลายต่อหลายครั้งแต่ทว่าไอระเนี่ยก็ยังคงตามติดโอคารุนนะครับกลายเป็นเหมือนคู่กัดกับโมโมะในการแบบเออคอยจิกกัดกันแย่งโอคารุนคนต่อมาครับก็คือวาโมล่าซึ่งวาโมล่าเป็นชาวซูเมเรียนที่มาจากดาวซูเมอร์นะครับเธอไม่ใช่มนุษย์โลกแต่ทว่าเธอเนี่ยถูกส่งมายังโลกมนุษย์แล้วก็มาตกหลุมรักโอคารุนตั้งแต่แรกเห็นเลยความเป็นมาของวาโมล่าเนี่ยก็คือดาวของวาโมล่าถูกลุกลานโดยมนุษย์ต่างดาวเผ่าพันธุ์คู ซึ่งวาโมล่าเป็นเด็กสาวคนสุดท้ายของชาวซูเมเรียน ชาวซูเมเรียนต้องการจะรักษาเผ่าพันธุ์ของตัวเอง ก็เลยได้ทำการวาร์ปวาโมล่าผ่านประตูมิติมายังโลกมนุษย์ แล้วแม่เลี้ยงของวาโมล่าเนี่ยก็ได้มีการฝากฝังว่าให้วาโมล่าเนี่ยไปหาผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับผมที่เธอเคยเจอ แล้วก็ไปแต่งงานกับผู้ชายคนนั้นซะแล้วก็สร้างครอบครัวสร้างอาณาจักรชาวซูเมเรียนของตัวเองขึ้นมาบนดาวดวงใหม่ จึงเป็นเหตุผลที่ว่าเมื่อวาโมล่ามายังโลกมนุษย์นะครับวาโมล่าได้ต่อสู้กับพวกโอคารุน แล้วคนที่วาโมล่าเห็นว่าแข็งแกร่งมากๆ ก็คือโอคารุน หลังจากจบการต่อสู้แล้ววาโมล่าเนี่ยก็เลยตกหลุมรักโอคารุนแล้วก็ขอโอคารุนแต่งงานนะครับ ซึ่งทั้งที่จริงๆแล้วคนที่เอาชนะวาโมล่าได้ในตอนนั้นเนี่ยมันคือคินตะ แต่ทว่าวาโมล่าไม่เห็นวาโมล่าเห็นแค่โอคารุนเป็นคนเอาชนะเธอ แล้วโอคารุนเป็นชายที่แข็งแกร่ง เธอก็เลยต้องการจะสร้างเผ่าพันธุ์กับโอคารุน ก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งตัวละครสาวที่มาตกหลุมรักโอคารุนนั่นเอง และคนสุดท้ายครับก็คือซาวากิลิน ซึ่งลินเป็นหัวหน้าห้องที่โอคารุนเรียนอยู่ เธอแอบชอบโอคารุนก็คือหลังจากที่เธอเก็บบอลทองคำของโอคารุนได้ และเธอได้เห็นโอคารุนกลายร่างเป็นร่างผี เธอเนี่ยก็มักจะห้ามโมโมะไม่ให้เข้ามาในห้องที่โอคารุนเรียนอยู่ ซึ่งร่างผีของโอคารุนในสายตาลินนะครับมันคือแวมไพร์สุดหล่อ เธอเนี่ยก็เลยเกิดจินตนาการในหัวนะครับว่าโอคารุนเป็นแวมไพร์สุดหล่อที่จะมาจับตัวเธอไปกระทำชำเรามัดมือมัดเท้าแล้วก็ลวนลามร่างกาย เธอที่ขัดขืนไม่ได้ก็ยอมทำทุกอย่างที่โอคารุนต้องการ ก็คือจินตนาการไปเรื่อยนะครับ เป็นแบบผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าสาวอะไรที่แบบชอบจินตนาการในหัวตลอดเวลาว่ามีเจ้าชายแวมไพร์สุดหล่อมาลวนลามมามัดมือมัดเท้าทำร้ายร่างกายแล้วรู้สึกฟินอะไรประมาณนี้ ซึ่งนี่ก็คือสี่สาวที่มาตกหลุมรักโอคารุนของเรานะครับ แต่อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าอันดับหนึ่งแน่นอนก็ต้องเป็นอายาเซะโมโมะนะครับผมเพราะว่าต่างฝ่ายต่างชอบคืออีกสามคนที่เหลือเนี่ยชอบโอคารุนแต่โอคารุนไม่ได้ชอบแต่สำหรับโมโมะโอคารุนก็ชอบด้วยโมโมะก็ชอบด้วยนะครับและทั้งคู่เนี่ยก็สารภาพรักกันไปแล้วถึงแม้ว่าจะยังไม่เป็นทางการดังนั้นทั้งคู่คือได้คู่กันแน่นอนนะครับผมแล้วเอาจริงๆในเรื่อง Dandadan เนี่ยมันก็เหมือนจะมีการล็อกคู่เอาไว้อยู่แล้วนะครับอย่างโอคารุนกับโมโมะไอระคิดว่าน่าจะได้คู่กับจีจินะครับเพราะว่าในช่วงหลังๆเนี่ยก็มีโมเมนต์ร่วมกันเยอะพอสมควรส่วนวาโมล่าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้คู่กับคินตะส่วนลินอันนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับผมแต่ก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับอาจจะมีพลิกโผก็ได้เพราะว่าในเรื่องนี้ความสัมพันธ์ของตัวละครเนี่ยมันค่อนข้างแปลกๆนะครับมันแบบเออโมโมะกับจีจิบางทีมันก็ดูมีเคมีบางอย่างเข้ากันนะครับผมแถมยิ่งหลังๆเนี่ยมีไอตัวละครที่ชื่อว่าซึมะอุนจิเข้ามาอีกซึ่งมันก็มีเคมีบางอย่างแบบเออดูเข้ากันกับโมโมะดีนะครับท้ายเรื่องเนี่ยอาจจะมีศึกแย่งชิงโมโมะก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็ต้องมารอดูกันแต่ถ้าถามณเวลานี้โมโมะกับโอคารุนเนี่ยก็มีโอกาสกลายเป็น คู่เป็นแฟนเป็นแต่งงงแต่งงานกันมากที่สุดแล้วนั่นเอง ซึ่งก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ